จากเรื่องยาเสพติดมาดูเรื่องของสุขภาพอนามัยเกี่ยวกับเรื่องของการสูบบุหรี่กันด้วยนะคะจะปัจจุบันนี้จะเห็นว่าตามซองบุหรี่ต่างๆที่ขายกันทั่วไปนั้นจะมีการพิมพ์ภาพอวัยวะต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการสูบบุหรี่นะคะเพื่อที่จะให้ผู้สูบบุหรี่นั้นได้ตระหนักถึงภัยอันตรายของนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่แต่ว่าล่าสุดค่ะองค์การอนามัยโลกก็สนับสนุนให้ประเทศไทยค่ะเพิ่มมาตรการในการคุมเข้มบุหรี่เข้าไปอีกนะคะโดยใช้มาตรการบุหรี่ซองเรียบซึ่งก็คาดว่าจะสามารถช่วยลดจำนวนผู้สูบหน้าใหม่ลงไปได้นั่นเองค่ะโดยนายแพทย์หทัยชีตานนท์นะคะประธานสมาคมควบคุมยาสูบภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกค่ะร่วมกับที่ปรึกษาด้านยาสูบองค์การอนามัยโลกประจำภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็แถลงข่าวนะคะโดยระบุว่าองค์การอนามัยโลกก็สนับสนุนให้ประเทศไทยเพิ่มมาตรการในการคุมเข้มบุหรี่เพราะมองว่าหากประเทศไทยเปิดการค้าเสรีอาจจะส่งผลต่อมาตรการในการควบคุมยาสูบที่มีอยู่ในปัจจุบันและอาจจะมีจำนวนผู้สูบหน้าใหม่เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า10%ของผู้สูบปัจจุบันจึงสนับสนุนให้ใช้มาตรการบุหรี่ซองเรียบค่ะบุหรี่ซองเรียบคืออะไรนะคะก็คือว่าตามซองนั้นก็จะไม่มีการแสดงภาพหรือว่าตัวอักษรใดๆบนซองบุหรี่เลยเพื่อที่จะลดความดึงดูดใจจากผู้บริโภคแต่ว่าเรื่องนี้ค่ะบริษัทผู้ค้ายาสูบอาจจะไม่เห็นด้วยกับมาตรการนี้จึงอยากขอให้ผู้ค้านะคะคำนึงถึงสุขภาพของประชาชนผู้บริโภคมากกว่าผลกำไรที่จะได้ค่ะ